แล้ว
วิดีโอแล้ว
ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ไร่มันนะครับ
ไรมันน้องน้ำหวาน
ไร่มันที่ยังไม่ได้ใส่ ปุ๋ยของเรานะครับ นะเพราะว่าเป็นอันนี้เป็นไร่มันของคุณน้ำหวาน
น้ำหวาน
นะครับคุณน้ำหวานแต่ตอนนี้มัน
เบอร์ห้วยแถลง
แต่ตอนนี้น้ำหวานมันจะเชิงไหม้ไปเลยขมๆเดี๋ยวพอใส่ปุ๋ยก็คงจะหวานแหละครับ เดี๋ยวไร่มันพอใส่ปุ๋ยของเราแล้วนะครับประมาณสัก สองสัปดาห์สามสัปดาห์ก็จะเห็นข้อแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อ่าแล้วทีมงานยกนิ้วหน่อยครับทีมงานอ่ะโอ้โห นะครับ
อย่างนี้เอาแบบไหนแบบนี้หรือแบบไหนคะ
แบบแบบไหนก็ได้ครับเพราะว่าใส่แล้วมันก็สวยทั้งนั้นแหละครับ
เจ้าของสวยด้วยไหมนี่
เจ้าของก็สวยอยู่แล้วครับ
สารเลียเก่า
อาหารเลียเก่าเลียจะไม่จนไม่มีฟันเหลือนะครับ นะครับอันนี้เป็นพื้นที่ไร่มันที่เราเห็นโดยรอบนะครับด้านหลังก็จะเป็นไร่อ้อยนะครับ
สองร้อยไร่
ประมาณสองร้อยนิดๆนะครับ ครับมีไม่ค่อยเยอะครับ
สองร้อยสิบสามไร่
อันนี้ก็เตรียมแปลงนะเตรียมแปลงปลูกมันนะครับเตรียมแปลงปลูกมัน
หวานเนื้อจะเป็นมึงใส่งามเลย
นะครับ คือสภาพดินดูจากสภาพดินก็แร่ธาตุก็จะไม่ค่อยมีนะครับเพราะว่าถ้าเกิด ใส่ปุ๋ยของเราก็จะเป็นการตึงไนโตรเจนนะครับ ตึงไนโตรเจนจากอากาศลงมาสู่สู่ของสู่ลำต้นของมันนะครับเพราะว่าคุณสมบัติของต้นมันเป็นเป็นพืชมหัศจรรย์คือ เอ่อหากินทางใบนะครับโดยดึงไนโตรเจนมาสร้างหัวนะครับไม่ได้ เป็นหลักเพราะฉะนั้นการใส่ปุ๋ยก็คือเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการดูดซึม ของพืชได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวอีก สองสาม อาทิตย์เรามาดูข้อแตกต่างนะครับสำหรับแปลงนี้ นะครับ โอเคนะครับ
รายงานดิ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่ไร่มันของคุณน้ำหวานนะคะ ที่ฉีดพ่นฮอร์โมนกิ่งทองใบหยกไปเมื่อสามวันที่แล้วนะคะ แต่วันนี้เรามาดูผลงานนะคะ ที่ไร่ของคุณน้ำหวานค่ะ ที่ฉีดพ่นฮอร์โมนกิ่งทองใบหยกนะคะ เจ้าของไร่มันสองร้อยสามสิบเอ็ดไร่นะคะ ค่ะนี่ที่ห้วยแถลงนะคะ ที่มาฉีดฮอร์โมนพ่นไว้ เห็นผลทันตาเลยค่ะ งามมากนะคะ ที่ที่เคยใบหยิกใบงอ เที่ยวก่อนที่เรามา กับ พี่รวยนะคะ ที่เคยใบหยิกใบงอน่ะ ตอนนี้ฉีดฮอร์โมนไป ใบใบมันเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นนะคะ แค่ฉีดแค่สามวันเอง แต่มันเริ่มเริ่มเริ่มงามขึ้นมากเลยค่ะ เพราะฉีดไปอันนี้มันสองเดือนนะคะ มันสองเดือนค่ะ อันนี้อันนี้ตอนนี้เนี่ยค่ะ ที่ฉีดฮอร์โมนกิ่งทองใบหยกไปนะคะ ยอดใหญ่มากค่ะ ยอดใหญ่มากจากจากตอนแรกยอดเล็กเหลืองนะคะ เนี่ยตอนนี้เราเรามาดูนะคะเนี่ยค่ะ ค่ะ จากใบที่ที่ที่มันจะหยิกอะค่ะ มันก็เริ่มเริ่มแตกยอด แตกยอดมาใหม่ แตกยอดใบใหม่ แล้วใบก็เริ่มเริ่มดีขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ใบใบมันที่แตกยอดเริ่มดีขึ้นนะคะ ค่ะ ของคุณน้ำหวานนะคะ ที่อำเภอที่อำเภอห้วยแถลงนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ
มาค่ะเดินมาค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาชมไร่มันของคุณน้ำหวานนะคะ